หก เอ็ม หกศูนย์ครับ สองร้อยสี่สิบแรง เอ่อมื้อนี้ก็ มาทำการขนดิน ให้กับพี่น้องบ้านเฮาล่ะ ผู้สนใจอยากถมที่นะครับ พี่น้องครับใส่ ใส่เต็มๆครับข้อกับสายแบกครับ สายแบก เต็มลูกแม็กนะครับจาก เสียโตครับมื้อนี้ มาทีมงานของเสียโต มาชมในการตักดินครับคล่องแคล่วว่องไวครับรุ่น ใช้งานดี อยู่ในช่วงพักเที่ยงพอดีนะครับ พี่น้องผู้ที่มักสายอาชีพนี้ก็คงสิ เข้าใจกันดีนะครับ สายแบกโดยแท้ครับ เต็มแล้วครับแป๊บเดียว เจ้าพลังอีหลีครับ เอ่อซึ่งเป็นไงตาง่ายบ่
โอ้แต่ง่ายครับดินดำน้ำซุ่มเด้อครับอยู่เนี่ย
เจ๊รถหนืดบ่
รถสบายเลยครับเดี๋ยวแล่นสบาย
เออ โอ้ นี่ขึ้นดินไว้แล้วครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระยะพักเที่ยงพอดีนะครับ เอ่อมื้อนี้มากันสองทีมงานนะครับ มากันสองทีมงานสายแบกอีกสายหนึ่งนะครับ นี่มิซู อันนี้มิซูแคนเตอร์นะครับซ้อมจอมลุยโดยเฉพาะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเข้าได้เบิ่งยาวๆนะครับสองทีมงาน ลงใส่เนี่ย ฮะ
รถวางนะ
โอ้ ลงน้ำหมอเพื่อนบ่
ผมกับโอ้กันนะ ใจผมก็กว่ามันราคาเจ็ด
เออ น้ำหมดตัว เอาไปปลูกของเตี่ย
อันนี้พวกกันเพิ่นเอา หาจุดเดียว
บริการดินด่วนครับเมื่อนี้มาพอกันครับ
ติดตามอยู่
เออ เอาแล้วครับ ผมมีเหนือดครับ อ่ารุ่นนี้ อืมอันนี้สายโหดครับสายโหด อ่าดินด่วนจากเสเอียว เจอกันสองทีมงานครับ เป็นไหนได้ยาเที่ยวแล้วมือเนี่ย ฮะ กระจกลงนะ ได้ยาเที่ยวแล้วมือเนี่ย
เนี่ยเที่ยวนี้แหละครับ
ฮะ
แต่เที่ยวนี้แหละ
เที่ยวโอ้เก่งแท้ ฮ้อนบ่พี่เย็นเนาะรถอ่ะ ใกล้พอไปดินอ่ะ
คุณเลยพวกสองเที่ยวก็พอแล้วครับ
อ๋อ
ไปเลี้ยง
ครับ ฮะ
นี่ไงเสร็จหรอก
เมื่ออยู่สิ
โอ้ย
ไปว่าสิหาคนซื้อรถดำน้ำเขาหลายๆคนมันสิมีผู้ซื้อเด้อเนี่ยเป็นอ่ะ
โอ้ยม้วนก็
มวนมันบ่ เออ
ที่แล้วมาจะรู้
เออเอา
ม้วนกู
สู่ตัวมันอาชีพเขาเนาะ อาชีพเขาเราไป เดี๋ยวสัมภาษณ์รถแมคโครกัน เจ้าพลังแท้ๆครับ ไอ้ปอน กินเขาวะเนี่ย
ครับ
กินเขาวะสวัสดีครับ
กินว่ากินบ้างสวยดิ
เตี้ย
มันไปซื้อของอยู่
โอ้ เฮ้ยเชนอ่ะ
กำลังมา
เฮ้ยเชนแลนบ่
เรียน
โอ้ มากินเขาน้ำกัน
ครับครับ
ครับ เอ่อของด ขออยู่ในช่วงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องผู้เปิดเบิ้งนะครับ ผู้สนใจในอาชีพนี้ก็ ลองเบิ้งครับลองเบิ้ง อืม อยากให้เบิ้งล่ะ เอ่อเพราะว่าอยู่ในช่วงพักเที่ยงพอดี อืม พี่น้องเฮาก็เอ่อสนจิตสนใจอยาก เอ่อสิออกรถดำมาแล่นก็ขอเชิญนะครับ เอ่อรถมวนๆ เอ่อมื้อนี้ลำห้วยตะกัวครับ จริงเขาบ่เรียกหมองได้กลุ่มเนี่ย เฮ็ดให้กินเนี่ย ฮะ เฮ็ดให้กิน
ว่ามีเบิดแนวมีหอดแมง
เจ้ โอ้มื้อนี้เลี้ยงเขากล้องเนี่ยเสียตัว
ครับเขากล้องกล้องเขาครับมื้อน่ะ
เออเอาสิบไปกล้องไปกล้องเพิ่นล่ะเสียเชียนกำลังมาครับ
ทำอะไรเนี่ย เนี่ยเอาไหมเนี่ย
เออ
ตา
พาหลานกินเขา
ฮะ
เอาเอาสิเขากินน้ำน้ำกัน
กินบนรถพ่อ ไปเหมือนรถ
เอาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ